เฟรมนะ
แอมดูแอมดู
จะจะให้ทุกคนเดินสักสิบเก้านะครับ
สิบเก้า
สิบเก้า
อ่า
อ๋อปรับเพิ่มยี่สิบห้า
สิบสิบเก้าเก้า
ยี่สิบสี่เฟรมนี้ได้กี่ก้าว
สองสามสี่สาม
สี่ป่ะสี่ห้า
สามสี่
สองสิ
อ๋อเหรอ
ไอ้เตโอ้
เขาเขาตีมาตรฐานคนเดินสองก้าวคือหนึ่งวินะครับ
โจกแม่งโอ้
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินสิบเก้าเราต้องห้าวิใช่ไหมห้าวิต้องตั้งกี่เฟรม
ร้อย
ตกเลขกันหมด
ก็คูณห้าไง
ร้อยอะไรร้อยห้า
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าเฟรมก็
one hundred
เก้า ประมาณห้าวิ
twenty five
เพราะว่ายี่ยี่สิบสี่วิเท่ากับยี่สิบสี่เฟรมกับหนึ่งวิถูกไหม
ร้อยห้า
เออก็ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบอ่ะ
ก็ก็นี่ไงมันปรับเป็นยี่สิบห้าพอดีเพราะยี่สิบห้าเป็นร้อยเฟรม
โอเคไม่ไม่ไม่สะดวกครับ
แต่ประมาณนั้น
อ่ะโอเค ทีนี้สมมุติว่าเราไล่ keyframe ไปจนหมดแล้วนะครับ ให้เลือกทุกอันเลย แล้วก็เปิด Graph Editor ขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็น
จานขอเปิด Graph Editor หน่อย
ไม่จำเลยของเก่าอ่ะฮะ Windows นะครับ แล้วก็ เอ่อ Animation Editor
จำได้ยัง
แล้วก็ Graph Editor อ่า
จำได้ยัง
โอเค ทีนี้ให้เราเลือก Keyframe ทั้งหมดที่เรามีนะครับ จริงๆมันจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้อาจารย์คีย์ไปยังไม่ครบทุกเฟรมนะครับ มันต้องมีเยอะกว่านี้ มันต้องละเอียดกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็ทีนี้ให้เราเลื่อนไปที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า ก็คือเฟรมสุดท้ายที่มันเกิดการคีย์ขึ้นนะ เดี๋ยว ไม่เรา zoom in zoom out ไม่ได้ โอเคได้ละ เดี๋ยวขยายใหญ่หน่อยแล้ว โอเค แล้วเรากด Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Ctrl V
ได้ได้สี่เก้า
ทีนี้พอ C แล้ว V สังเกตนิดนึงว่ามี Error ไหม มันมีบางรุ่นที่แบบพอ Ctrl V ไปแล้ว แล้วกราฟมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันต้องหน้าตาเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปนะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิม
ไม่มันต้องเหมือนเดิมไงเราต้องแก้
ที่เฟรมสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ วางที่เฟรมสุดท้ายนะ
ไม่ได้
แล้วก็กด
ต้องไปนั่ง snap หรอ
Ctrl V เช็คเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหม ปกติไหมนะครับ ถ้าปกติก็ Ctrl V แล้วก็ Ctrl V ซึ่งเราจะทำแบบนี้ ห้า ครั้งก็จะได้ สิบเก้า พอดีนะครับ
ร้อยยี่สิบห้าเฟรม
เรียบร้อย headshot แบบใส่
มันก็จะไปจบที่เฟรมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ที่มันเป็นเศษเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
เพราะตอนเราก๊อปอะเราก๊อปทับ ยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เราก๊อปทับเฟรมเดิมไปเรื่อยๆเออ
แล้วหายไปสี่เฟรม
เข้าใจ
มันก็จะหายไปสี่เฟรม เพราะว่าเราทับไปสี่ครั้งนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าเราได้ผลยังไงนะครับ
เฮ้ย
แปลกๆ
เฮ้ย
ได้อยู่
แปลกดิ มันยัง animate ไม่เสร็จอะ
อ๋อ
โจ
อ๋อยังยังไม่ได้ขึ้นลงขึ้นลง
เฮ้ย
เนี่ยมันยังไม่มีอะไร มันมีแค่ตอนเหยียบพื้นครั้งแรกที่โอเคอะ แต่อันนี้ก็คือไม่ ไม่เจ๊งแล้ว
นี่คือได้เลย
แต่แล้วถ้าถ้ามันถ้ามันก๊อปแล้วไม่เหมือนเดิมทำแก้ไงครับ
ก็ไม่เหมือนเดิม ก็ลองก๊อปใหม่ ไม่มีทางแก้
เออมีทางแก้ด้วย
เออ คือถ้าเกิดใครทำไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ไปลูปในตัดต่อเอา
อ๋อ
Yes
อ่ะสองวิแล้วก็มาตัดต่อเพิ่ม
เออ ก็ทำ เออ ทำวิเดียวไปลูปในตัดต่อซ้ำเอา
เดี๋ยวจัด
สองเฟรม
เดี๋ยวช็อต
ก็เวลาตั้งกล้องให้ตั้งประมาณอย่างนี้นะครับ ตั้งเป็น สี่สิบห้า องศานะ
เฮ้ยฟังหัวเออ
เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็เดินนะครับ ทุกคนน่าจะเฟรมเท่ากัน เพราะว่าเราใช้ใช้ตัวเฟรมเหมือนกันนะ ก็คลิกขวา Playbar กด save ไปเหมือนเดิมนะครับ Save to File ตั้งช่องตั้งชื่อให้เรียบร้อย เปลี่ยนสเกล เปลี่ยนอะไรพวกนี้ ไอ้พวกนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ Playbar ส่ง ทำเหมือนตอนบอลเด้งอ่ะ โอเค ใครมีคำถามไหม อย่าลืมว่าไม่ได้ไม่ได้ให้เดินตามรูปที่อาจารย์ส่งให้นะ เดินตามที่ตัวเองเดินนะครับ แต่ว่าจำนวนเฟรมให้ใช้แบบนี้เฉยๆนะ อยากเปิดงานรุ่นพี่ให้ดูแต่ว่าเน็ตไม่มาเปิดให้ไม่ได้
แล้วกู เดินอย่างเงี้ย กูเริ่มปั้นแบบพวก
โอเค คิดว่ากลับไปจะทำงานได้ไหม
เดินก้าวไป
ได้นะ จริงๆยังมีเวลานิดหน่อย แต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเผื่อเวลาเดินทาง
กูอยากเอาวิดีโอกูอะไปนั่งดูทีละเฟรมเลย
ทีนี้ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ งานที่งานที่มันจะไม่ดีนะ มันจะเกิดจากเดินและกระตุก ถ้าเกิดมีการเดินและกระตุกไปเช็คเลยว่ามี keyframe เกิดขึ้นแบบลากรวมเงี้ยปึ๊ดอย่างเงี้ย ซึ่งเฟรมมันจะต้องเกิดที่
เส้นพอดี
เฟรมที่หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม ใช่ไหม ไล่ไปใช่ป่ะ ถ้ามันมี key อยู่ระหว่างพวกเนี้ย ไอเฟรมพวกนั้นอาจจะทำให้กระตุกนะครับ สิ่งที่จะทำให้งานไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ rotate ไม่ครบทุก controller
โอเค
ก็คือเดินแข็งอะ เดินไม่ได้ก้มตัว ไม่ได้หมุนเอว ไม่ได้หมุนไหล่ ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักอะไรเงี้ยครับ ก็ก็จะทำให้งานไม่ดีได้เนาะสิ่งที่ทำให้งานไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนเราถ่าย reference ตัวเองอะถ่ายมาไม่ดี เดินตอนเดินจริงๆอะมันเดินไม่ดี พอไปเดินในแอนิเมชันก็ทำเหมือนเป๊ะเลย มันก็ไม่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นใส่ exaggeration หรือจัด pose ให้ตัวละครมันเดินดีกว่าที่ตัวจริงเดิน โอเคนะ ถ้ามีถ้ามีสามอย่างนี้คิดว่างานก็น่าจะออกมาในคุณภาพที่ใช้ได้นะครับ อย่าลืมใส่ exaggeration เข้าไปให้มากกว่าตัวเองนะ อย่าลืมว่าไอ้นี่มันเป็น Norman ล้นๆตัวก้างๆนะ มันมันไม่เห็นน้ำหนักอ่ะ มันไม่เห็น การที่มันแบบมีการกระแทกเท้าลงหรือเหยียบพื้นหรืออะไรเงี้ย ใส่ exaggeration เข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนเรื่อง slow in slow out ไม่ต้องห่วง เพราะว่า
มึงคืนยัง
ถ้าเกิดเราเดินเฟรมตามเขาอะ
กูเลย
เหมือนเขาคิดมาให้แล้วประมาณนึงนะครับ
สิบบาท
เพราะว่าเนี่ยถ้าเราสังเกตนะ
ที่มึง สิบบาทปะนะ
จากหนึ่ง
ค่าปริ้นไม่ใช่เหรอ
มาสี่อ่ะ มันแค่นี้เองอ่ะ
ยัง
แค่เนี้ย
ยังไม่ได้
สี่เฟรมอ่ะ มันแค่กระดิกเท้านิดเดียวอ่ะ แปลว่าอะไร เขา slow มาให้แล้วไง ตัวตัวจังหวะเขา slow มาให้แล้ว แต่พอเนี่ยจากสี่ไปเจ็ดจำนวนเฟรมเท่ากันเลยนะสี่เฟรมเหมือนเดิมนะ
ค่าปริ้นมึงบอก
แต่เนี้ยเก้าแบบเก้าเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่าปริ้น
เพราะตรงนี้เป็นช่วงที่เร็ว
กระดาษ
อันนี้เป็นช่วง slow
จำได้แล้ว
สี่เฟรมเท่ากันได้แค่นี้กระดิกเท้า แต่อีกสี่เฟรมมันวิ่งไปแบบจากหน้าไปหลังแล้ว
ที่
เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ต้องเช็ค slow in slow out ก็ยังได้
มีอ่ะ
นะครับ เพราะว่าตัว reference มันค่อนข้างที่จะช่วยเราประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครจะหารูปนี้ที่บ้านก็ไป search ว่า walk cycle นะครับ มันจะมีอีกรูปหนึ่งที่ที่มีแขนแหว่งให้ดูด้วยอ่ะ แต่จริงๆ อันนั้นไม่ต้องดูก็ได้ ดูแขนตัวเอง ตอนที่เราถ่ายวิดีโอไว้นะ โอเค งั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
มึงถ่าย
แยกย้าย
ไม่เช็คชื่อใช่ไหม
เออวันนี้ไม่เช็คชื่อครับ โอเค